สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Xiaomi Mi 10T Lite มือถือน้องเล็กในซีรีส์ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ในราคาเริ่มต้นราวๆ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ส่วนจะมีสเปค แล้วก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r l y Up Let's go ก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับสำหรับ Xiaomi Mi 10T Lite นะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่นน้องของเจ้าตัว Mi สิบ ที อีกทีนึง ซึ่ง Xiaomi Mi สิบ ที นะครับก็จะออกมาทั้ง Mi สิบ ที แล้วก็ Mi สิบ ที Pro ก่อนหน้านี้ไปนะครับเรียกได้ว่าเปิดตัวตามกันมาติดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอแล้วก็การดีไซน์กันก่อนเลยนะครับในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับการวางตำแหน่งของกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยนะครับด้านบนเลยเนาะส่วนการดีไซน์ฝาหลังครับก็จะมีการไล่เฉดสีตามสไตล์รุ่นนี้เลยนะครับกล้องหลังเนี่ยเรียงตัวกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็วางไว้บนฐานที่มีรูปทรงคล้ายๆกับรูปวงกลมนะครับซึ่งก็จะวางไว้ตรงกลางตัวเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับใครที่ไม่ชอบดีไซน์ซ้ำๆเดิมๆบอกได้เลยว่ารุ่นนี้แปลกใหม่แน่นอนนะครับในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับแถมยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น อีกด้วย ในด้านของหน้าจอครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอประมาณนะครับใครที่ชอบดูหนังแบบเต็มตานะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับส่วนใครนะครับที่ชอบเล่นเกมแบบภาพไหลลื่น smooth smooth เนี่ยรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันเนื่องจากว่าค่า refresh rate ครับให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับในด้านของความแข็งแรงครับรุ่นนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ถือว่าทนแรงขีดข่วนแล้วก็แรงกระแทกได้ประมาณหนึ่งนะครับดีกว่าไม่ครอบทับมานะฮะพอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลยนะครับยังไม่ได้ตัดออกไปไหน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับท้ายท้ายปีสองสายท้ายปี ท้ายท้ายปี สองพันยี่สิบ นี้แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมือถือที่เปิดตัวออกมาเนี่ยจะไม่มีแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า แล้วนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับใครเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ใช้หูฟัง wireless นะครับจำเป็นจะต้องใช้แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า อยู่ ซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับที่ยังมีมาให้อยู่นะฮะน้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่จุดห้า กรัมนะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับค่อนไปทางหนักนิดนึงก็ต้องยอมรับกันนะครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าจอค่อนข้างที่จะใหญ่พอประมาณ ดังนั้นน้ำหนักเนี่ยก็ต้องเยอะตามไปด้วยนะครับก็ถือว่าพอรับได้นะครับไม่ได้หนักมากจนเกินไปเนาะถ้าใส่ซิมครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้เป็น Nano SIM สอง Nano SIM นะครับแต่ไม่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้นะครับใครที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ เอส ดี card เดิมหรือว่าจำเป็นจะต้องใช้เก็บข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะต้องมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึงนะครับในด้านการสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องครับแล้วก็จดจำใบหน้า ซึ่งในด้านของความรวดเร็วครับการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยถือว่ารวดเร็วแน่นอนนะฮะมาดูในด้านของการทำงานกันบ้างดีกว่านะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะรันด้วย Android สิบ นะครับครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็นตัวใหม่เลยนะครับอย่าง Qualcomm Snapdragon เจ็ด ห้าสิบ นะครับ ห้าจี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งเก้า นะครับ ในด้านของการใช้งานทั่วไปครับ บอกได้เลยว่าซีรีส์เจ็ดเนี่ยเล่นได้หายห่วงนะครับ ลื่นๆเลย ส่วนในด้านของการเล่นเกมครับ รุ่นนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ ขึ้นชื่อว่า Snapdragon Series เจ็ด แล้วเนี่ยสามารถเล่นเกมได้ไหลลื่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไต่ rank กับเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งการยิง stream โชว์ไลฟ์สดตาม Facebook ต่างๆนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แถมรุ่นนี้นะครับยังรองรับเครือข่าย ห้าจี อีกด้วยนะครับ แต่ว่ารองรับเฉพาะพื้นที่ที่มีสัญญาณเท่านั้นเนาะ มาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ Quad Camera โดยตัวหลักครับจะให้มาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซลครับ ซึ่งสามารถกางได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา บวกมาด้วยครับกับเลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์สุดท้ายครับเลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซล หรือว่าเลนส์ portrait นั่นเอง ในด้านการถ่ายวิดีโอครับ รุ่นนี้จะรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับพร้อมมีกันสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วย ในด้านของเรื่องกล้องครับแน่นอนว่า Xiaomi เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ให้สเปคมาจัดหนักจัดเต็มนะครับ นอกจาก ซี พี ยู จะให้มาแรงมากๆแล้วเนี่ยกล้องเนี่ยก็ยังให้มาจัดเต็มแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความละเอียดครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลในงบประมาณนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แถมยังมีเลนส์ต่างๆมาให้เราได้เลือกใช้กันด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ ซึ่ง skin tone ของทาง Xiaomi นะครับก็จะออกแนว bright ๆสว่างๆหน่อยนะครับ แล้วก็ในด้านของความละเอียดเนี่ยรุ่นนี้จัดหนักจัดเต็มไม่แพ้รุ่นอื่นเลยนะครับใน rate ราคาเดียวกัน ซึ่งใครนะครับที่ชอบแต่งรูปภาพต่างๆนะครับเวลาเราถ่ายรูปเสร็จเนี่ยเราก็อาจจะมีการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่ม skin tone เข้าไปนะครับมีการปรับแสงนะครับปรับฟิลเตอร์เล็กๆน้อยๆเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับใครที่จะเอาไปแต่งรูปภาพต่อเติมเพิ่มเติมได้นะครับเนื่องจากว่าความละเอียดเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับสามารถเอาไปเกรดหรือว่าเอาไปเฉดต่างๆ ได้สบายมากเลยนะครับในด้านของกล้องหน้าครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดห้า นะครับเป็นกล้องเลนส์วายสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ในด้านของการรองรับต่างๆนะครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ห้า นะครับ Bluetooth ก็ยังมีมาให้ เอ็น เอฟ ซี ยังมีมาด้วยนะครับแถมรุ่นนี้ก็ยังมี Infrared Port มาให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะให้มาเยอะพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับขนาดตัวเครื่องกับหน้าจอแล้วเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งาน หนึ่ง วันเนาะเนื่องจาก ซี พี ยู ของเขาครับเป็นสถาปัตยกรรม แปด นาโนเมตรนะครับดังนั้นการประหยัดไฟเนี่ยมีอย่างแน่นอนเลยนะครับแถมในด้านของหน้าจอเนี่ยยังเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ตลอดเวลาเนี่ยบอกได้เลยว่า สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์เพียงพอสำหรับ หนึ่ง วันแน่นอนครับมาดูในด้านของสีกันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะฮะโดยสีแรกครับก็จะเป็นสี Rose Gold Beach นั่นเองนะครับซึ่งสีเนี่ยก็จะออกแนวสีฟ้าฟ้าเขียวๆนะครับไล่เฉดมาจนถึงสีทองทองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆนะครับที่ชอบสี Rose Gold เป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วนะครับสีถัดมาครับก็จะเป็นสี Pearl Grey นะครับออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสีนี้ครับก็จะเป็นการไล่เฉดสีนะครับตั้งแต่สีขาวมุกนะครับไล่มาจนถึงเฉดสีดำนะครับซึ่งจะออกสีเทาๆหน่อยนะครับจะเป็นสีเทาเข้มนะครับบอกได้เลยว่าใครที่เป็นคุณผู้ชายหรือว่าคนที่ชอบมือถือแนวดุๆเข้มๆเนี่ยสีนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะฮะส่วนสีสุดท้ายครับก็จะเป็นสี Atlantic Blue นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับการไล่เฉดสีเนี่ยมันจะคล้ายๆกับสีมุกนะครับไล่เฉดสีมาถึงจนถึงสีครามนะฮะเดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพให้ชมกันนะครับบอกได้เลยว่าทั้งสามสีเนี่ยสวยสดงดงามไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าตัว Mi สิบ T Lite นะครับจะวางจำหน่ายในฝั่งประเทศยุโรปนะฮะโดยจะวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมดสองความจุด้วยกันนะครับความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หกสิบสี่ ราคาจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นมือถือที่รองรับ ห้าจี ราคาประหยัดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยเราก็ต้องรอไปก่อนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนะครับแต่ผมคาดการณ์ว่ารุ่นนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไทยเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับยังไงเราก็ต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเนาะและนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Xiaomi Mi สิบ T Lite ห้า จี คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับอยากจะเข้าไปอ่านสเปคมือถือรุ่นนี้เพิ่มเติมสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ได้เลยนะฮะหรือว่าใครเนี่ยอยากจะติดตามข่าวสารว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเข้าไทยหรือยังหรือว่าผ่านกสทชหรือยังสามารถเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ของเราได้เลยนะฮะซึ่งทีมงานของเราเนี่ยก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผม Dream Only Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน